สวัสดีครับ ชัยสินเทรดดิ้งแอนด์เอนจิเนียริ่งนะฮะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม อ่ะ สาขาสองนะครับ ที่ซอยโพธิ์แก้วถนนนวมินทร์นะครับ อยู่ติดกับโชว์รูมซูซูกินะครับ ตรงข้ามก็เป็นปั๊มแก๊สนะฮะ อันนี้น้องๆก็กำลัง ติดตั้ง ระบบ หลายๆระบบนะฮะ ให้ เพื่อนๆได้เข้ามาชมแล้วก็มาศึกษากันนะครับ แนะนำไปเรื่อยๆนะครับดูเป็นเป็น guideline ไปก่อนนะครับ ตัวแรกที่เห็นเนี่ยคือเป็นระบบ Hybrid On Off Grid นะครับ ประกอบแบตเตอรี่ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์ฮาวนะครับ ตัวนี้มีทั้ง On Grid และ Off Grid อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ On Grid มีฟังก์ชัน Zero Export ด้วยฮะ ป้องกันไม่ให้มิเตอร์หมุนถอยหลังได้ด้วยนะครับ แล้วก็เวลาไฟดับสามารถจะจ่ายไฟ ออกมาใช้งานได้ด้วยนะครับ หรือจะตั้งเป็นฟังก์ชัน เอาแบตเตอรี่ไป on grid เวลากลางคืนก็ได้นะครับ อ่าคร่าวๆไปก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ combiner ตัวนี้เป็นโซล่าแอร์นะครับ <coughs> โซล่าแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้อ่าเปิดใช้งานในห้องอยู่ครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ยู ตัวนี้ก็เป็นกล่อง controller โซล่าแอร์เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ กับแอร์ ทุกชนิดนะ ไม่ว่าจะเป็น fixed speed อินเวอร์เตอร์ ตู้เย็น ตู้แช่ ตู้แช่ไวน์ ตู้แช่น้ำแข็งนะครับ รวมไปถึงโรงเย็นเลยนะครับ กำลังขับ สามพัน วัตต์นะฮะ ใส่แผ่น สามร้อยสามสิบ วัตต์อนุกรมได้ประมาณ เก้า แผ่นนะครับ อ่า ตัวนี้เรากำลัง test อยู่นะฮะ พอดีลูกค้าสั่งก็เลยเอามา test อ่ะ ตัวนี้เป็น อินเวอร์เตอร์ขับปั๊มนะครับ ตัวนี้เอ่อเป็นตัวต้นแบบที่เราทำกันขึ้นมานะฮะเอ่อไม่ได้จำหน่ายนะ แต่ว่าทำทดลองใช้ มีสองระบบในตัวเดียวกันนะครับ ถ้าท่านจะสูบน้ำก็บิดสวิตช์ selector ข้างล่างนี่ ไปสูบน้ำได้ ถ้าสูบน้ำเสร็จไม่อยากใช้สูบน้ำจะใช้ไฟบ้านก็บิดมาใช้ไฟบ้านได้นะครับ ตอบโจทย์คนที่ถามว่าเอ๊ะทำไมสูบน้ำแล้วไม่อยากสูบน้ำแผ่นตากแดดทิ้งทำยังไงดีอ่าฟังก์ชันตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ ต่อมาก็เป็นโซล่าปั๊มอินเวอร์เตอร์ อ่า รุ่น A Series นะฮะ ตัวนี้โอเค ขายดีนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย ถึกทนขายดี ขับปั๊มได้ทั้ง Single Phase และ Three Phase นะครับ ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ถึง สาม แรงม้าเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นโซล่าปั๊มเหมือนกันนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นใช้แดดขับอย่างเดียวของ Leonic นะฮะ ผลิตในไทย ตัวนี้ก็ถึกทนนะครับ ใช้งานง่าย หน้าจอมีดิจิตอลฟังก์ชันครบนะฮะ Protection ครบ Over Current Dry Run นะครับ Over Volt ตัด นะครับ มีทุกอย่างตั้งค่าได้ ตั้งค่าเวลาเปิดปิดได้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะพาเดินชมร้านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดูโซล่าแอร์ ของแพ็คนะครับโซล่าแอร์ ชุดนี้มาพร้อมกับ เปิดแอร์และได้น้ำร้อนฟรีมาใช้นะครับ อ่าตัวนี้เป็นของยี่ห้อแพ็คนะครับ อ่าเป็นแอร์โซล่า อาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับอ่าตัวนี้ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เป็นอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เป็นถังน้ำร้อน ที่ต่อเข้ากับคอยล์ร้อนนะครับ ขนาด หกสิบ ลิตรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่เนี่ย เขากินไฟอะไรยังไงนะครับ อ่าตัวนี้ผมก็ มีมิเตอร์ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นอ่ะให้ดูง่ายๆ มิเตอร์จานหมุนนะฮะจะได้รู้ว่ามันกินไฟขนาดเท่าไหร่ฮะอ่าตอนนี้เปิดอยู่มันกินขนาดนี้นะครับ ตอนนี้เป็นมิเตอร์ เอ ซี นะฮะ ให้เห็นปัจจุบันกินอยู่ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ ตัวกลางนี่เป็นอุณหภูมิของหม้อน้ำร้อนเรายังไม่ได้ต่อนะครับ ตัวขวามือเนี่ยเป็นมิเตอร์ ดี ซี นะครับ ตอนนี้กินอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ นะครับ ตัวล่างเป็นเบรกเกอร์ เอ ซี เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้เราใส่แผ่น สามร้อยสิบ วัตต์มือสองอยู่ประมาณ แปด แผ่นนะครับ กินไฟ เอ ซี อยู่ประมาณสัก สองร้อย วัตต์นะครับ กินไฟ ดี ซี อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ เดี๋ยวเราจะลองเอาเบรกเกอร์ทางด้านโซล่าลงนะครับ อ่า แล้วลองดูนะครับ ดูความมิเตอร์หมุนด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอาเบรกเกอร์ด้าน ด้าน ดี ซี ลงนะครับ อ้าว เบรกเกอร์ด้าน ดี ซี ลงแล้ว เขาก็จะดึงพลังงานทางด้าน เอ ซี เข้ามาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ อ่ะ ดูมิเตอร์หมุน มิเตอร์ก็จะหมุนเร็วขึ้นเลยครับ หมุนเร็วขึ้นคือตอนนี้เราใช้ไฟจากการไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มาดูมิเตอร์ด้าน ดี ซี เอาเป็นศูนย์แล้วฮะ ศูนย์วัตต์แล้วเห็นไหม อ่า ด้าน เอ ซี ก็กินประมาณพันกว่าวัตต์ หนึ่งพันสามร้อย กว่าวัตต์ เดี๋ยวลองเอามิเตอร์ ดี ซี โซล่าขึ้น ปุ๊บ อ่า ไฟทางด้าน พี วี ก็เข้ามาแล้วนะฮะ หนึ่งพันสองร้อย กว่าวัตต์ ทางด้าน เอ ซี ก็ลงเหลืออยู่ประมาณ สองร้อย กว่าวัตต์นะครับ อ่า มาดูมิเตอร์ มิเตอร์ก็หมุนช้าลงนะ ถ้าเทียบเอาง่ายๆเป็นประหยัดยางนะครับ ตัวนี้ประหยัดไฟได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่เพียงประหยัดไฟเท่านั้นนะ เราได้น้ำร้อน จากคอยล์ร้อนที่ปกติจะเอาลมร้อนเนี่ยไประบายทิ้ง ทีนี้เราไม่เอาไปให้มันระบายทิ้งแล้ว เราจับ ความร้อนจากคอยล์ร้อนเนี่ย เข้ามาหมุนวนในถังน้ำร้อนตัวนี้นะฮะได้น้ำร้อนฟรีมาใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวคอยล์ร้อนนะครับ ท่อน้ำยาสองเส้นเนี้ย เขาต่อมาจากคอยล์ร้อนนะครับ ตัวเนี้ยนะครับหมายถึงว่า จากคอมเพรสเซอร์ออกมาเนี่ยมาระบายความร้อนที่ถังน้ำร้อนก่อนออกมาแล้วก็ไประบายความร้อน ที่พัดลม คอยล์ร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ ระบายความร้อนสอง step เลยนะฮะ ก็หมายถึงว่าระบายความร้อนด้วยน้ำอย่างหนึ่งแล้วก็ระบายความร้อนด้วยอากาศอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดู คอยล์ร้อนนะครับเสียงดังนิดนึง อ่ะ คอยล์ร้อนก็จะมี service valve อยู่ ทั้งหมดสองชุดนะฮะ ชุดบนมีสองท่อ ท่อ suction กับท่อ discharge นะครับ อ่าเป็น ท่อที่ต่อไปหา fan coil นะชุดล่างเนี่ยเป็นท่อที่ต่อเข้าไปหาถังน้ำร้อนนะครับ อ่านะครับตัวนี้เราก็เดินท่อสวยงามนะครับ ให้ ท่านเห็นเวลา มาดูระบบของจริงนะครับ สามารถที่จะ <coughs> ดูแนวการเดินท่อ ศึกษาว่า มันเดินยังไงทำงานยังไงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ โชว์รูมเราก็น่าจะเปิดประมาณปลายปลายเดือนนะฮะเนื่องจาก ยังไม่ไม่พร้อมเต็มที่นะครับ อยู่ที่ซอยโพธิ์แก้วถนนนวมินทร์นะครับ หรือถ้าใครมาไม่ถูก โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สาม หก เก้า สี่ ห้า ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ